พบกับโอไฟ ที่เจ้าของช่องไม่เคยพูดเอง
เย่ คอเจ็บคอ
ใช่เอาจริง
เดี๋ยวลองแชมป์เลยนะเว้ย
ทอยเต๋าทอยเต๋า
เฮ้ย
สี่
นี่มันเหยียดหยาม <laughs> โยนใส่การ์ดเอาไป
ไว้ไม่ถึง
เป็นไงล่ะ
ไม่ถึงไง
เป็นไงล่ะนี่แหละไม่เอาเล่นบอลคุกกัน
อ้าวเออจริง
ดอ
คนเล่นบอลคุกกันอ่ะชูดีกันเสมอ
ทิ้งฮิวและไลท์ ผ่านเทน
เอ้ยจะจั่ว <laughs> เอ้ยจั่วถูกแล้วเออเออมึนอะไรวะ
ก็ถูกแล้วนี่
โอ้ยนี่ขนาดพีที่แมทตัวเองบัฟแล้วเนี่ย
อย่านะเว้ย นี่เราลองแชมป์เลยนะ
อืมเฮ้ย spoil ตัวเองเหรอเออทิ้ง
แชมป์เลยครับ
ride skill
แชมป์ลองแชมป์ร้อยวิพงษ์ฮะ
เข้า soul skill จั่ว ตี
ปล่อยเลย
อืมพีจี เฮ้ยออเดอร์อ๋อรู้ละ
ทิ้งมือหนึ่งใบ ไลท์ สกิล โดนทิ้งบาโซจั่ว
ว้าว
สกิลโดนไล่ทับโชว์เกสามบนมือสองใบ ใบที่หนึ่งใบที่สองท็อปคอ
โอเวอร์
คีย์ต่างหาก สิบสาม
อืม ห้าพันชนอีก แวนเท่าไหร่
สิบ
ดอ
ตีเสร็จถอดโซ่รีไทายตัวเองจั่ว ตีเลย
เข้ามา
ไม่เข้าผ่าน
เข้าเทิร์นโจ
ถ้าถ้าเกิดไม่เจอจะเข้า
ทิ้งมือหนึ่งใบ
ไอ้แวนเวอร์
สกิล
คติช่องนี้เสียงแซ่ทุกวินาที
นี่ขนาดไม่ได้อยู่ในโลตัสแล้วนะ
ถ้าเป็นคียาโซจะดีใจมาก
เออใช่
จิกสเตอร์
สรุปเล่นกันแล้วลืมอัดคลิป
โอ้
มุกนี้แล้วแหละ
อืมมุกนี้เล่นตลอด
โอ้มือแบบ
ไม่เดทแล้ววะพี่
<laughs> ถอยดิถอยดิ
ปล่อย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
ของดี ทิ้งการบนมือหนึ่งใบ จอทิกเกอร์ ไลท์เป็น โยราชันบาสติออน
โอ้ยเห็นหน้ามันก็อยากจะปล่อยห้าแดมละ
สกิล โชว์เกสามบนมือสามใบ จั่วหนึ่งใบ โชว์ตั้งสามใบ ไม่จั่วสักสองเลยวะ
เก็บเก็บเด็กกลับบ้านแล้วเกือบสอง
เอาน้ำแดง
เรียบร้อยเสียงเข้ามันสุด
สองถุง
ไป ไปขายของครับ
ตัวดิ
แล้วก็เอาไข่ยี่สิบ
อ๋อได้
ต้องบอกเหตุผลป่ะ
ๆอืมไม่ต้องก็ได้ได้จากเสียงที่มันเข้าไปรอบหนึ่ง
โอเคงั้นไม่ต้องละ
แต่ถ้าเจ้าของช่องมันขยันตัดคลิปก็ไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไรละ
เอาเด
เสียงอันนี้เสียงแทรกแบบอันนี้เสียงแทรกสุดๆแล้วช็อตเมื่อกี้
มั่งก่อน
ปกติแทรกแต่เสียงแบบเสียงคนพูดทั่วไป
บวกห้าพัน
รอบนี้มันมาเต็มๆมาเป็นตัว
บวกสองพัน เดี๋ยวได้จั่วชัวร์งั้นเลย อืม จริงๆคนยืนกันแบบนี้ เออ คิดหนักคิดหนักคิดหนักเนียน จั่วเอาชัวร์ดีกว่า ตีบวกห้าพัน
เท่าไหร่
ยี่สิบ
ชี้พาว
ตีเลย
เท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
ดูว่าเกมนานแล้วอ๋อเพิ่งสี่นาที
ยี่สิบสามสิบสามหมื่นห้า
สองห้า
กี่ได้
ยี่สิบสาม
สามสามสองสองได้
สามสามสี่สามสองได้เข้า
มา
โอเวอร์ลูกเดียว
มาเถอะ
ฟอนทิกเกอร์
<laughs> ลงเยอะคิดอะไรจังหวะนี้อีกได้หนึ่งอะ
โอ้ยเข้าแต่เกรดสาม ทิ้งมือหนึ่งใบ
อันไหน
ลุกขึ้นมาบวกหมื่น อ่าตีก่อน
เท่าไหร่
สิบเอ่อบวกสองพัน ยี่สิบฟอนสามสิบ
สามสิบ อืม กาดสกิลคู่แข่งเกรดสามบวกชิวห้าพัน
เอ้ยตีบวกห้าพัน
ปล่อย โอ้
ผ่านเถอะ
เข้าเทิร์น
ลืมกดเทค
<laughs> จั่ว
ไปแข่งไลน์ก็ชอบลืมกดเทค
อืม ทิ้งมือหนึ่งใบ ไว้สกิลโซบัส โอ้ยโซบัสกระสุนดีกว่าเผื่อได้ชุบ
หืม
เวเลน่า
อย่าเล่นเป็นทอมแล้ว จะได้มีเทคนิคต่างๆเล่นบ้าง
โอเวอร์เดส
<laughs> ปกติไม่ใช่คนนี้
ใช่ปกติไม่ใช่คนนี้
ปกติต้องเป็นไห่ละโมก
ลง
เอ๊ะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
เอ๊ะ ใช่เหรอ
มีที่ตานี่หว่า <laughs> ลืมไปได้ไง อืม
อยากจะเอ็กเพกเตอร์เลยหรือเปล่า
โดนเตะกลับตะกองก็ร้องนะ
มันจะขึ้นหรือเปล่า
<laughs> พูดอย่างนี้ขึ้นชัวร์
ไหนอะ อย่างนั้นก็ไม่รีท้ายนะอย่างนั้นก็ฟิวกับใต้กอง
แล้วมีส่งแดมให้พี่กดเหรอ
เฮ้ย
อืม คิดอยู่นะ ทิ้งผู้ใดดี ทิ้งฟอนต์ก็ได้ โอเวอร์เดท อืมไม่แบบนี้จะได้หรอวะ โอเวอร์เดทไป
เดททับเดทอีกตัว
ใช่
เอ็กเวเตอร์เลยไหมล่ะ
แวนตี ยังไม่รีบปัดหนึ่งยี่สิบสาม
อ๋อ ยี่สิบสามปล่อย
ไม่มี โอ้ไม่มี
ติดกันอยู่นี่ไง ปั๊มทอง
ตีสกิลโซสอง
เอาใคร
ไม่แวนตีไปแล้ว ไม่มีซิปนะ
ไม่มี
อ่านับพลังนะสิบยี่สิบสามสิบ
สามสิบ
ใช่
สามสิบสามสิบ ไอ้นู่นน่ะแรง
อืมสามสาม
อืม ปล่อย โคโลซัส
ข้าม สามสาม
อ่ะ
มือเหลือ
หก
บัตหนึ่ง
กดว่ะ
สามสามแวน
กัด
ผ่านเทิร์น
ดอก บาสเตียนเอ้ยไม่ใช่บาสเตียนออเดน
ไม่ได้เพอนะ
ไม่ได้เผยบาสสองโซหนึ่ง
โอเค
คอมือหนึ่งมันหนึ่งใบ
จั่วสองขอ
ใช่
อะไรก็ได้
ไม่มีตัวตี รอบนี้ สีเลย ยัด
โอเค
ไปคอใบนี้เออ สกิลคนนี้เข้าโซนหนึ่งตัวบวกหมื่น
โอเค
สกิลวัตเตียนสองพันทุกตัว
สองพันโอเค
ตีเลย
เท่าไหร่
โอ้ห้าพัน
เท่าไหร่
ยี่สิบ ยี่สิบสามสิบ
แรงโพดนี่ขนาดไม่ได้เพอนะ
แรง ใช่
เอ้ยคิด
เอ้ย แรงโพดตี
เท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสาม ยังถึง
เพอร์เฟกกา ทิ้ง
เกียร์สาม ดอทิกเกอร์ ฟังให้ขั้นนี้จะได้ตีเข้า โจน่ารัก ทิ้งมือหนึ่งใบ ดอทิกเกอร์ ลุก หกหมื่น เอ็มคิลเลอร์สกิล จบการหนึ่งใบ เอาละบวกหมื่นไปแล้วโอเค ยี่ห้าครั้งนี้
ตอนนี้ยืนยี่สิบสามไอ้นั่นเท่าไหร่
ถ้าตีจะบวกอีกห้าพัน อะไรวะ สิบแปด สิบแปด ยี่สิบแปดสามสิบแปดสี่สิบแปด
โอ้แรงเค
สี่สิบแปดสี่เก้าห้าสิบ
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามชนเสร็จ
อ่ะงั้นห้าสิบข้างนี้
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนมือเหลือ
ปรับพลังก่อน เจ็ด
ห้าสิบเออ
เฮ้ย
เราสวรรค์ หวง ของโหดมันของแรงมันมีอยู่
ผ่านเทิร์น
ก็เทิร์นแต่เราจะจั่ว โจเทพอ่ะปึ๊บ ปล่อยปล่อยไปก็ดีเอ้ยแต่พี่ไม่ได้ตีแวนเลยนี่หว่าแค่แวนโมง
หืม ฮิวทิกเกอร์สินะ
อืมไม่ได้ก็ต้อง โอเวอร์เดทเลย
ของแรงมาละ
ใช่เดี๋ยวนับก่อนนะ
เอาเลย
สิบสามยี่สิบหก ยี่หกสามหกสามเก้า สามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่หมื่นสี่ ตอนนี้เบรกสี่หมื่นสี่แล้ว
โหโคตรแรง
อืม โอ้
ไม่ปัดเส้นสินะ
อยาก อ่ะกดไปก่อนสกิลทิ้งมือหนึ่งเผื่อจั่วได้เอลก้า
เฮ้ย
เผื่อได้ได้เอลก้า
แต่ไม่ได้เพอนะ
ไม่เป็นไร แวนตีสกิลบัสหนึ่ง ยี่สิบสาม อันนี้สี่สี่ห้าสี่
ปล่อย คีตุย
คีตุย แล้วเราก็ไม่เคยได้ด้วยไง เอาฮิว
เอ้ย
ขึ้น
คิวได้โอ้โห
พลังทิกสตาร์
เกรดสาม
หมื่นห้า
ได้ทิ้งใช่ไหมแกเลยตีเข้านะ หนักละไอ้ข้างนู้นน่ะ
เอ่อเมื่อกี้ห้าสี่ถ้ากดเทคเป็นหกสี่หกเก้า มั้ง
อ่ะ ทำไมต้องมัง
โอ้ ถูกแล้วเนี่ยหกเก้าเออ
หกเก้า
ใช่
เลขสวยซะด้วย
หกเก้านี่มันเว็บอะไรวะ
สี่สอง อืม
เป็น บี พี จี แน่เลยนะ
ไม่งั้นไม่มานับอย่างนี้หรอก มาเริ่มฮิวไป
เฮ้ย
โอ้
โอ้โห
เนี่ยเอ้ย
แหม
เป็นไงโฆษณาแดม เกรดสามสามใบ
โอ้โห
ไม่พอ
กล้องจบแล้ว
จบแล้วเหรอ
เดี๋ยวพี่ โอ้ย ไม่ไม่ไม่รอดอยู่ดีไม่มีหิวจบแล้ว
จบแล้ว